ขับรถจนได้เล่นอยู่คณะสีหนุ่ม
เออพอตัวตัวเขาแยก
ครับ
ไปอยู่กับหม่อมเหยินกี่คนไม่รู้ทีนี้ก็เหลือสีหนุ่มเควง
เหลือกี่คนตอนนั้นนะ
น่าจะสามคนหรือ
เหลือสามคน
อืม
จากทีมแน่นๆอยู่กันหกเจ็ดคน เหลือสามคน
เหลือสามคนนะ
เหลือน้าเล็ก
อ่า
น้าสีหนุ่ม
อ่า
อีกตัวหนึ่งคือใคร
อีกตัวหนึ่งพี่ธงพี่ธงเดี๋ยวนี้ไปไหนกันมาแล้วไม่ได้ติดต่อกันเลย
น้าธงสามโทน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
น้าธงไหนอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นตลกระดับครูบาอาจารย์
รุ่นครู
เออรุ่นใหญ่
เล่นกันอยู่สามตัว
อะไรกันอยู่สามตัว
นานไหมเนี่ยเนี่ยสามตัวเนี่ยเล่นกันเนี่ยคาเฟ่
ก็จนพี่หนุ่มบอกเหนื่อยอ่ะไม่ไหวมันลากกูเหนื่อยไม่ได้หยุดเลย
อื
<laughs> เพราะเพราะพี่ธงแกทางแคบไป
ม
อ๋อ
เราก็ต้องไปทั่วบางทีก็จับนกกลางอากาศกันไปกันสองตัวลุย
ไปหาเอาข้างหน้า
หาข้างหน้า
เล่นอะไรไม่รู้แหละ
ไม่รู้หาอะไรไม่ได้ก็ค่อยมาตั้งหลัก
อีกเรื่องหนึ่งที่ทุกอย่างมันกำลังราบรื่นไปได้ดูดีทีมงานสีหนุ่มเล่นมาจนวันหนึ่งสิ่งที่ผมเห็นน้าเล็กในมูดวิดีโอคือน้าเล็กไปอยู่กับพี่หนูได้ไง